ก่อนอื่นครับมาติดตามข่าวสารในพื้นที่หาดใหญ่ก็เราก่อนนะครับเพราะว่าเริ่มด้วยเรื่องดีๆครับวันนี้โดยที่โรงพยาบาลหาดใหญ่เนี่ยก็จัดกิจกรรมให้ความรู้เรื่องของการใช้คาร์ซีทบนรถให้กับเด็กๆเวลาท่านจรไปนู่นไปนี่เนี่ยพ่อแม่ผู้ปกครองจะได้มั่นใจได้ว่าเด็กๆในหนังบนรถเนี่ยอย่างน้อยก็จะปลอดภัยนั่นเองนะครับทางโรงพยาบาลหาดใหญ่ครับก็เปิดโครงการลูกรักปลอดภัยที่นั่งนิรภัยอย่ามองข้ามนะครับรณรงค์การใช้คาร์ซีทเพื่อลดการเสียชีวิตและการบาดเจ็บจากอุบัติเหตุทางถนนในกลุ่มเด็กครับ
อืม ค่ะ อ่า ค่ะ ใช่
ที่โรงพยาบาลหาดใหญ่นะครับก็เปิดโครงการลูกรักปลอดภัยที่นั่งนิรภัยอย่ามองข้ามครับโดยมีนายแพทย์ชัยสิทธิ์เทพชาตรีผู้อำนวยการโรงพยาบาลหาดใหญ่เป็นประธานในพิธีเปิดนะครับพร้อมด้วยนายแพทย์ประวิตรวรรณโรรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์เจ้าหน้าที่บุคลากรการแพทย์โรงพยาบาลหาดใหญ่บรรยากาศเนี่ยเป็นไปอย่างคึกคักนะครับท่ามกลางบรรดาผู้ปกครองและก็เด็กๆที่มาเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้กันครับภายในงานเนี่ยก็มีการจัดนิทรรศการและการให้ความรู้ผ่านการบรรยายตลอดจนการสาธิตการใช้งานที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็กนะครับหรือว่าคาร์ซีทนั่นแหละรวมไปถึงการจัดนิทรรศการสันทนาการในการรณรงค์การใช้ที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็กครับโดยมีการแจกของขวัญนะแจกไอติมให้กับผู้ปกครองและก็เด็กๆเตะก้าวรวมด้วยนั่นเองครับ
อืม ค่ะ นายแพทย์ชัยสิทธิ์เทพชาตรีค่ะผู้อำนวยการโรงพยาบาลหาดใหญ่ก็ได้เปิดเผยค่ะว่าจากข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขนะพบว่ามีเด็กอายุอ่าฮะตั้งแต่เด็กเกิดนะไปถึงห้าปีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์เนี่ยเฉลี่ยปีละเซฟเซคนค่ะ
ครับ อืม อืม
บาดเจ็บเล็กน้อยเฉลี่ยปีละ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบห้า คนบาดเจ็บสาหัสเฉลี่ยปีละ หนึ่งพันสองร้อยสิบแปด คนค่ะแล้วก็พิการเนี่ยปีละประมาณสิบห้าคนเพื่อลดอัตราการเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บจากอุบัติเหตุทางถนนเนี่ยในกลุ่มเด็กทางโรงพยาบาลค่ะก็เลยได้ตั้งกลุ่มเป้าหมายโดยนำรองเทบุคลากรของโรงพยาบาลหาดใหญ่เป็นอันดับแรกเพื่อเป็นกลุ่มตัวอย่างแล้วก็จะมีการย้ายพ้นนะไปยังโรงพยาบาลไปยังประชาชนอื่นๆแล้วก็กลุ่มผู้รับบริการอื่นต่อไปค่ะไม่ว่าจะเป็นในส่วนกลุ่มหญิงตั้งครรภ์กลุ่มแม่กลุ่มทารกหลังคลอดกลุ่มผู้ป่วยเด็กเป็นต้นนะคะทางนี้ค่ะเพื่อให้เด็กเนี่ยรอดพ้นจากความเจ็บปวดพิการแล้วก็การสูญเสียค่ะลองฟังเสียงผอ.เลยค่ะ
ครับ อืม
ให้มีการคาดเข็มขัดนิรภัย แต่เดียวกันเด็กเนี่ยวัยขนาดนี้มันจะยากลำบากที่จะคาดเข็มขัดนิรภัยแล้วก็ปลอดภัยจะเป็นที่มาของโครงการว่า รณรงค์นะครับให้จัดหาคาร์ซีทนะครับโดยใช้คำว่าลูกรักปลอดภัยนะฮะที่นั่งนิรภัยอย่ามองข้ามก็ช่วยกันในการจัดหานะครับก็อยากรณรงค์ให้ทางพ่อแม่พี่น้องชาวหาดใหญ่นะครับก็จัดหานะครับคาร์ซีทที่นั่งสำหรับเด็กนะครับตอนนี้อาจจะดูเหมือนลงทุนเล็กน้อยแต่ว่ามันจะช่วยปกป้องลูกหลานเราให้ปลอดภัยได้นะครับ
อ๋ออย่างที่บอกไปว่าคาร์ซีทเนี่ยนอกจากการจ่ายให้ถูกต้องแล้วเนี่ยการตั้งทำเล
ค่ะ
location ในการตั้งเนี่ยก็มีความสำคัญเหมือนกันไม่ใช่ว่าไปตั้งข้างหน้าข้างคนขับเลยต้องตั้งข้างล่างต้องตั้งล่างคนขับซึ่งก็ต้องให้เด็กหันหน้าไปด้านล่างรถอะไรแบบเนี้ยนะครับมันจะมีเทคนิคของการติดตั้งอยู่เพื่อให้บางที่เราเซอร์มาแล้วแต่เราใช้แบบผิดวิธีเนี่ยการผลลัพธ์มันออกไม่ดีเหมือนกัน
มันต้องมี ใช่ค่ะ ถูกต้อง อ่า เสี่ยงใช่ไหม อ่าเพราะว่าว่างนี้ยังแต่เราเห็นข่าวบ่อยๆนะเด็กก็จะเกิดอุบัติเหตุจากตรงนี้ด้วยเหมือนกันสิ่งสำคัญคือคาร์ซีทเนี่ยสามารถลดอัตราการเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บได้เหมือนกันนะคะ
อืม ใช่ ใช่แล้วนะ